ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากหัดไทยแล้วเศร้า เห็นนาที่ล้างเหลือเพียงแต่ฟางและรวงข้าว เห็นเกี่ยวเคยเกี่ยวเหน็บติดเสา และเนาใจเรา สะท้อน
ข้าวเป็นพืชที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสังคมของเกษตรกรในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รองจากยางพาราและไม้ผล แต่สถานการณ์การทำนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ ทั้งนี้เนื่องจากการผลิตข้าวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผลผลิตข้าวโดยเฉลี่ยต่อไร่ต่ำ ในขณะที่ต้นทุนการผลิตข้าวสูงขึ้นทุกปี เกษตรกรได้รับผลตอบแทนไม่คุ้มค่ากับการลงทุน เกษตรกรจึงเลิกทำนา และได้เปลี่ยนไปประกอบอาชีพอื่น ทำให้มีพื้นที่นาร้างเพิ่มขึ้นทุกปี โดยไม่ได้มีการนำพื้นที่นาร้างดังกล่าวไปใช้ประโยชน์แต่อย่างใด มีการอพยพไปทำงานต่างถิ่นทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศมาเลเซีย น้ำท่วมขังที่นาที่เกิดจากคันคลองส่งน้ำชลประทาน และพื้นถนนที่ยกสูง การขายที่นาให้นายทุน และทัศนคติของชาวนาที่มีต่อการทำนาแย่ลง
ครูสอนทำนาจากสิงห์บุรี ถูกคนร้ายถล่มยิงจนเสียชีวิต2รายบาดเจ็บ10ราย รายที่อาการหนักสาหัสที่สุดคุณถนอมขำเกื้อหนึ่งในครูชาวนา ล่าสุดนะฮะอาการยังไม่พ้นวิกฤตยังอยู่ใน ICU
ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทานเพราะมันแสนสุดจะแก่
หลังเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในปีพุทธศักราช 2547 รัฐบาลได้ทุ่มเทงบประมาณในการจัดทำโครงการต่างๆหลายโครงการ เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของชาวนาให้ดีขึ้น แต่ดูเหมือนทุกโครงการไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ทั้งนี้เนื่องจากขาดการมีส่วนร่วมของชาวนาในกระบวนการกำหนด การตัดสินใจ และการดำเนินโครงการ ปัญหานาร้างได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านอาหารของชาวนา ความเป็นครอบครัว ความเอื้ออาทรกันในชุมชน วัฒนธรรมข้าว รวมทั้งผลกระทบเชิงสิ่งแวดล้อม และในที่สุดส่งผลให้การพึ่งพาตนเองได้ของครัวเรือน และชุมชนมีน้อยลง และทำให้การพัฒนาขาดความยั่งยืน ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับจังหวัด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน มีโครงการแก้ปัญหานาร้างแบบบูรณาการ เป้าหมายพื้นที่นาร้างใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา จำนวน 14,847 ไร่ เกษตรกรจำนวน 3,152 ครัวเรือน โดยคาดหวังว่าการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานาร้างในครั้งนี้ จะส่งผลให้มีการรักษาอาชีพทำนา ซึ่งเป็นมรดกและภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา ให้ครอบครัวได้พึ่งพาตนเอง และพัฒนาอย่างยั่งยืน และยังให้เกิดประโยชน์อาทิเช่น พื้นที่นาร้างได้รับการพัฒนาจากกลุ่มสหวิชาชีพ ที่มีความชำนาญให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน ประมาณ 14,847 ไร่ มุ่งหวังเพิ่มผลผลิตเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 60-70 ถังต่อไร่ เกษตรกรจำนวน 3,152 ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีช่องทางการตลาดและมีการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนมากยิ่งขึ้น
จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดพราวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็น เหงื่อหยด สักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็น จึงแปรรวงมาเป็นกิน